สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนสำหรับคลิปในวันนี้นะจะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 สำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ ก็มาดูกันนะว่าดวงชะตาชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงกันบ้าง ในเดือนตุลาคมเนาะ โอ้ดีเลย เปิดไพ่มาได้ไพ่ Nine of Cups เลยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในเรื่องการงานก็ดีนะ มันหมายถึงข้อเสนอ เราอาจจะได้ offer หรืออาจจะมีคนมายื่น offer ที่ดีให้กับเราด้วยก็ได้นะคะ ได้ไพ่ขึ้นมานี่ก็หมายถึงหน้าที่การงานที่ดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ ดีงามนะเรื่องการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับชาว ราศีเมถุนนะ มีความมั่นคง ประสบความสำเร็จ คือถึงแม้ว่าจะมี1ดาบ เอ้ยมี3ดาบไม่ใช่1ดาบ มี3ดาบเข้ามาเนี่ย ไม่ได้แปลว่าแย่นะ <laughs> ไม่ได้แปลว่าแย่นะคะ แต่นั่นแปลว่าจริงๆมันดีสำหรับคุณนะ โอ้ดีนะคะ เอาว่าเรื่องการงานการเงินเนี่ยดีมากเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ มีความมั่นคงสุดๆถ้าประเภทแบบคนที่มีรายได้ก็จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ถ้าจะเโอ้โห ถ้าเกิดว่าในเรื่องของหน้าที่การงานคือสำเร็จด้วยดีนะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสสูงนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นงานที่แบบ มันน่าเบื่อนิดนึงนะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ท้าทายอ่ะ คือเวลาคนเราทำงานมาถึงจุดจุดหนึ่งนะของชีวิตเอางี้ดีกว่า เวลาที่ใครก็ตามที่ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของชีวิตแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกทันทีเลยว่า โอ๊ย เซ็ง เบื่อ อ่ะ ซะงั้นนะคะ มันรู้สึกเหมือนมันเขาเรียกอะไร มันไม่มีความท้าทายใหม่ๆให้กับชีวิตอะ นึกออกไหม คุณมีความรู้สึกแบบนั้นไหม มันต้องมีนะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ บอกไว้ก่อนนะคะ เป็นเรื่องปกติของคนมากๆนะคะ มันเหมือนกับว่าชาวราศีเมถุนบางท่านนะ ย้ำนะคะ บางท่านนะ ไม่ได้หมายว่าเป็นอย่างนี้ทุกคน อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันอยากจะทำอะไรที่มันแบบ แปลกแหวกแนว อะไรที่แบบฉันยังไม่เคยทำอะ ฉันอยากจะรู้สึกเหมือนกับว่า โอเคนะ ชีวิตฉันแฮปปี้ ฉันมีความสุข ฉันประสบความสำเร็จในชีวิตมาเยอะแยะ พอละ ฉันอยากจะทำอย่างอื่นละ อย่างอื่นที่มันอาจจะดูท้าทายอะไรอย่างเงี้ย อย่างอื่นที่มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า ได้ใช้ สมอง ได้ใช้แบบ ได้ใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ย มากกว่าเดิมนะคะ ทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยมันอาจจะมีหลายสิ่งอย่างนะคือเวลาที่เรามีความรู้สึกอย่างนี้นะคะมันก็จะมีคนอีกหลายๆคนคนรอบตัวเราที่เขาอาจจะรู้สึกเฮ้ย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคิดเยี่ยงนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะมาเบรกความคิดเราเบรกความรู้สึกเราหรือเบรกอะไรก็ตามที่แบบสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วเขามีคนคัดค้านอ่ะเขาไม่อยากให้เราทำอ่ะ นึกออกไหมคะบางคนก็ มันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าชาวราศีเมถุนอาจจะรู้สึกโอ๊ย ฉันอยากจะทำก็ทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมีคนขัดขวางมีคนแบบว่าไม่อยากให้ทำเยอะอะไรประมาณนี้ นะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถามว่ารู้สึกยังไงก็โอเคคือจริงๆนะโดย overall ในเรื่องของความเรื่องของการงานการเงินเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะแต่ว่าไอ้เรื่องที่จะทำอะไรใหม่ๆแปลกแหวกแนวอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะไม่ง่ายที่เราอยากจะทำนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าคนที่เป็นอุปสรรคก็คนรอบตัวเรานี่แหละคนที่เขาอาจจะไม่เข้าใจอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจฟีลของเรา <laughs> นึกออกเหมือนกับคนที่บอกว่าเฮ้ยเงินก็มีเยอะแยะทำไมไม่ต้องเอาตัวไปเสี่ยงวะทำไมต้องไปใช้ชีวิตแบบเสี่ยงๆทำไมต้องไปลงทุนอะไรที่แบบไม่เคยทำนึกออกไหมคะไอ้ตรงเนี้ยมันคือ vision ที่แต่ละคนมันมองไม่เหมือนกันไง ชาวราศีเมถุนอาจจะมองถึงโอกาสอาจจะมองถึงความสำเร็จคือมันอาจจะหมายถึงคุณอาจจะอยากไปลงทุนอะไรก็ได้อะไรใดๆก็ตามนะคะอาจจะอยากแบบ อยากจะไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยหรือซื้อ property อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะมองว่าช่วงนี้เฮ้ยมันมีความผันผวนนะมันมีความอะไรสามารถจะซื้ออะไรบางอย่างในราคาที่ถูกเลยคุณอาจจะมองเห็นโอกาสเยอะแยะนึกออกไหมคะในขณะที่คนอื่นเขาอาจจะ ไม่ โอเคไม่ใช่ฉันไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลย <laughs> คุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่คุณอยากจะทำคุณก็ทำไม่ได้ มันก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดอย่างเงี้ย นิดนึงนิดนึงนะคะอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย อึดอัดตรงที่ว่าเวลาที่เราอยากจะทำอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีคนที่เขาขัดแย้ง กับเราอยู่เสมอๆจะมีคนที่แบบคอยเห็นต่างกับเราอยู่ตลอดเวลา ทำไมฉันจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ล่ะทำไมฉันถึงทำอย่างนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ชาวราศี เมถุนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะคะจริงๆอันนี้แอบเปิดนิดนึงนะคะ เปิดเพิ่มนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำอะไรคืออะไรนะคะคืออะไร ก็คือว่าบางครั้งนะ ความคิดอะไรบางอย่างเนี่ยของเราเนี่ยมันอาจจะสุดโต่งกันไปก็ได้นะคะไม่ได้แปลว่าคุณทำไม่ได้นะ ทำได้แต่มันต้องทำในลักษณะที่ว่าแบบ ค่อยเป็นค่อยไปอ่ะคือเหมือนกับแบบพบกันครึ่งๆดีไหม คำว่า flow คืออะไร flow คืออะไร flow คือการเลื่อนไหลเลื่อนไหลค่ะ การเลื่อนไหลการเคลื่อนที่การ move นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไรก็ตาม ตามความคิดของตัวเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอ่ะจะต้องมีอุปสรรคอย่างที่บอกนะคะคนอื่นเขาก็ต้องเข้ามาเป็นอุปสรรคที่เราแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เขาแบบเฮ้ย เห็นพ้องต้องกันกับความคิดของเรา บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องหาทางหรือหาวิธีที่แบบสามารถที่จะแบบเบลนความคิดอะ ถ้าเกิดว่าโอเคนะตรงนี้มันดูสุดโต่งไป คนอื่นเขาไม่เห็นใช่ไหมเขาค้านเราอาจจะพยายามที่แบบ เฮ้ยลองลดลงมาหน่อยไหมลองปรับเปลี่ยนวิธีไหมหรือแบบลองลด การลงทุนลงไหมอะไรเงี้ยคือบางคนก็อาจจะมองที่ส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนก็อาจจะมองว่าเงินที่คุณลงทุนมันก้อนใหญ่ ถูกไหม มันเยอะเกินไปมันมากเกินไปคุณอาจจะลองลดลงมาหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามหาทางที่มันแบบลงตัวพยายามที่จะแบบให้แต่ละคนแบบ เข้าให้ถึงความรู้สึกหรือแนวทางหรือความคิดของเราเอางี้ดีกว่า พยายามที่จะปรับเปลี่ยนให้คนอื่นเข้ากับเราเราเองก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนให้เข้ากับชาวบ้านเขาด้วยคือเหมือนกับพบกันครึ่งทางอ่ะ พบกันครึ่งทางง่ายที่สุดเพราะว่าเวลาที่คุณมีไพ่2ใบคือมันแปลว่าอะไรแปลว่าคุณคิดอย่างนึงอีกคนนึงเขาไม่ได้คิดเหมือนคุณแล้วคุณก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนึกออกไหมบางครั้งเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการตัดสินใจในบางอย่างบางเรื่องมันต้องร่วมมือกัน อย่างถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสามีภรรยาเนี่ยคือเวลาคุณจะไปทำอะไรนี่คือคุณต้องได้รับความยินยอมซึ่งกันและกันด้วยเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยจะไปแอบทำนี่มันก็ไม่ได้เพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องของกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอาจจะต้องแบบอาศัยความร่วมมือของทั้งคู่ เวลาที่เราจะเสนออะไรไปหรืออะไรที่เราอยากจะทำเนี่ยมันต้องแบบอาศัยความร่วมมือของหลายๆฝ่ายเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราคิดจะทำคือถามว่าคุณมีโอกาสจะทำไหมมีโอกาสที่จะทำอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายที่มันมีโอกาสที่เราลงทุนอะเอาเป็นว่าได้ทำสิ่งที่มันท้าทายแล้วก็รู้สึกเหมือนกับแบบอยากจะทำอะมีโอกาสเพียงแต่ว่าคุณต้องพยายามโน้มน้าวชาวบ้านเขาให้เขาเข้าถึง <laughs> ให้เขาเข้าถึงให้เขาเข้าใจว่าคุณกำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนกับพยายาม manage ทุกอย่างนะคือเวลาได้ไพ่ Queen of Pentacles เนี่ยคือแปลว่าคุณต้องพยายามจัดสรรปันส่วนสิ่งที่คุณมีเนี่ยพยายาม manage resource ของคุณต่างๆใดๆก็ตามเนี่ยให้มันลงตัว ให้มันแบบหมดข้อกังขาให้มันแบบ ค่าอะไรอะให้คนอื่นเขายอมรับคุณได้ ไอ้อย่างนั้นแหละมันถึงจะได้ถามว่ามันง่ายมันไม่ง่ายหรอกคุณมันไม่ง่ายอะแต่ว่าด้วยความที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากนะตั้งใจที่จะทำอะคุณทำได้อยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรใดๆก็ตามที่ชาวราศีเมถุนตั้งใจที่จะทำนะคะ ลงทุนเนี่ยทำไปเลยนะคะไม่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าการทำเนี่ยมัน อุปสรรคก็แค่คนที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละนะที่อาจจะมองว่าเราอาจจะแบบเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะอยากให้เราแบบ ชะลอไว้นิดนึงได้ไหมอะไรประมาณนั้นไม่ได้แปลว่าเขาจะขัดขวางไปแล้วซะทุกอย่างนะคะแต่ว่าเราเองก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องแบบถ้าคุณอยากจะทำคุณก็ต้องเสนอแผนที่ดีอะแผนที่มันชัดเจนอะอย่างแผนงานอย่างเงี้ยต้องวางแผนวางกรอบยังไงเราต้องทำยังไงเราจะมีจุด ยังเอาจุดตรวจวัดจุดตรวจเช็คที่แบบที่สามารถดูว่า progress มันโอเคหรือไม่โอเคมันเป็นไปตามที่เราแบบคิดเอาไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเรียกต้องมีความรอบคอบถ้าพูดให้ถูกก็คือต้องมีความรอบคอบต้องมีแผนงานที่ชัดเจนต้องมีจุดคุ้มทุนต้องมีจุดที่แบบสามารถที่จะบอกว่าโอเคนะถ้ามัน success มันก็ทำต่อถ้าไม่ success เราจะมีวิธีการรับมือยังไงอย่างเงี้ยมันคือการวางแผนงานนั่นแหละนะคะในเรื่องของ การทำงานและเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ จริงๆแล้วถือว่าเป็นจุดที่ท้าทายนะจริงๆแล้วเป็นจุดที่ท้าทายชีวิตอย่างหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะแต่ว่าความสำเร็จมันมีให้เห็นน่ะมันดีอ่ะเพราะฉะนั้นคือในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าดีนะคะสำหรับใครก็ตามที่เป็นชาวราศีเมถุนรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วฉันรู้สึกลำบากชีวิตช่วงนี้ <laughs> ฉันไม่เห็นจะได้อะไรเลยคือมันอาจจะหมายถึงว่าชาวราศีเมถุนบางท่านเนี่ย คุณก็ยังใช้ชีวิตในแบบเดิมๆเดิมๆของคุณก็ได้นะคะไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบทำอะไรใหญ่โตไม่ใช่แต่มันหมายถึงว่าคุณเองก็สามารถที่จะแบบ manage ชีวิตของตัวเองได้ในช่วงนี้ไปได้ด้วยดีไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้แบบ เลิศเลิศหวังผลเลิศอะไรขนาดนั้นก็มีนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนบางท่านนะคะ นั่นก็แปลว่าอะไรแปลว่าโอเคก็ยังโอเคอยู่ไง <laughs> มันก็ดีโอเคไหมมันก็ยังโอเคอยู่ยังสามารถที่จะ จัดการชีวิตของตัวเองได้ดียังสามารถที่จะรับมือกับ ใดๆก็ตามที่เข้ามาในชีวิตได้ดีนะคะก็ยังแฮปปี้อยู่นะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพยายามที่จะท้าทายตัวเองขึ้นมาให้มันมากขึ้นอีก step นึงอย่างเงี้ย มองหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ชีวิตคุณมีสีสันมากขึ้นนะคะในการใช้ชีวิตแบบมันดูไม่น่าเบื่อหน่ายนะคะอย่างที่บอกว่าทุกสิ่งใดๆก็ตามที่เราทำเนี่ยทุกครั้งมันมีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เราระมัดระวังตรงนั้นก็แล้วกันนะคะจะทำใดๆก็ตามให้คิดให้รอบคอบวางแผนให้ดีนะคะแล้วก็ ใช้ข้อมูลเยอะๆในการก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก็ให้ใช้ข้อมูลหาข้อมูลให้มันมากๆอย่าทำอะไรแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าใจร้อนนะกันอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนถ้าใจร้อนเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะพังได้ง่ายๆนะคะแล้วก็พยายาม ใดๆก็ตามนะคะคุณได้ไพ่5ดาบมาด้วยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าแน่นอนว่ามันจะต้องมีอุปสรรคอะอย่างที่บอก5ดาบมาเป็นอุปสรรคเพราะฉะนั้นอุปสรรคเนี่ยมันเป็นแบบอุปสรรคที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับมันนะคะเผชิญหน้าแล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับทุกคนด้วย <laughs> คือพยายามไฟท์เพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นโอเวอร์ออลแล้วถือว่าเรื่องการงานการเงินดีนะคะดวงชะตาในช่วงนี้ของชาวราศีเมถุนเนี่ยดีนะคะ มีเรื่องอะไรให้ทำอ่ะมีเรื่องอะไรท้าทายให้ทำนะคะแล้วก็ความสำเร็จมีนะคะถือว่าดีสำหรับเด็กๆหรือน้องๆอะไรที่แบบพยายามที่มองมันมีโอกาสที่จะได้ เรื่องของการเรียนเป็นยังไงเรื่องอะไรคือมันมีอุปสรรคอยู่นะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่ยังไม่โตสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ผู้ปกครองอาจจะต้องแบบคอยดูแลเอาใจใส่ด้วยนะคะในเรื่องของการเรียนเองก็ต้องพยายามพยายามพยายามแล้วก็พยายามนะคะไม่รู้จะว่าไงคุณต้องพยายามอ่ะคือถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้องพยายาม <laughs> นะคะพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็ตั้งใจให้มากกว่าเดิมนะคะมันมีอะไรที่แบบ มันอาจจะไม่ได้ดังใจเราทุกอย่างนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่ต้องเข้ามาช่วยเราในตรงนี้คือมันมีไพ่ผู้ใหญ่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นคือพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องช่วยดูแลเด็กๆด้วยในช่วงนี้นะลูกๆหลานๆในช่วงนี้นะคะก็ต้องดูแลใส่ใจกันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะทั้งเรื่องการเรียนเรื่องของ การอื่นๆด้วยนะคะก็ช่วยดูแลกัน support กันเนาะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ